ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Fit with Zara ค่ะ วันนี้เปิดมานั่งมาเลย เพราะว่าหลายคนยังไม่ลุกจากเตียง เรามาออกกำลังกายด้วยกันค่ะ แบบลดต้นขาง่ายๆ อยู่บนเตียงเลยค่ะ ว่าแล้วนะคะ ลงมานอนเหมือนเดิมเลยนะ อย่าหลับนะคะ <laughs> นอนตะแคงแบบนี้เลย อย่าหลับนะยามเช้านะ งอขานะคะ ฝั่งตรงข้ามมาด้านหน้านะคะ เพื่อที่จะ balance ตัวให้ดีใช้มือฝั่งตรงข้าม วางมาด้านหน้านะคะ จากนั้นเกร็งต้นขาท่านี้จะช่วย firm กระชับลดต้นขาของเราคนที่มีปัญหาต้นขาใหญ่ เกร็งต้นขาแล้วดึงขึ้น ทำข้างละ สิบห้า ครั้ง เกร็งต้นขาพยายามขาตึงขาตึงไม่ได้งอแบบนี้ก็ได้นะคะแต่พยายามเกร็งต้นขาไว้ยิ่งเราเกร็งมากเท่าไหร่กล้ามเนื้อของเราจะทำงานเพิ่มมากขึ้น เกิดการเผาผลาญเพิ่มมากขึ้นค่ะ ยามเช้าแบบนี้ <laughs> ลดต้นขาง่ายๆบนเตียงแบบนี้ไปเลย หายใจเข้าออกลึกๆ ยามเช้าไปด้วยกันช้าๆ ไม่เร่งไม่รีบ หายใจเข้าออกลึกๆ เกร็งนะคะ ในส่วนของต้นขาของเราจะช่วยลดนะคะ ในส่วนของต้นขาคนที่มีปัญหาต้นขาใหญ่ ท่านี้ช่วยได้ค่ะ ทำประมาณ สิบห้า ครั้งนะ ให้วน สาม เซตไปเลยค่ะ ขออีก ห้า ครั้งค่ะ ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง ค่ะ เยี่ยมค่ะ เปลี่ยนข้าง ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ นอนตะแคง ขานะคะ ชันขึ้นมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วดึงขาขึ้น มือวาง balance ให้ดี แล้วยกขึ้นสูงๆ สิบห้า ครั้งค่ะ เกร็งต้นขาไว้ดึงขึ้นมา เออ ยกขึ้น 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 โอ้ย ยามเช้ายกขาไม่ขึ้นค่ะครูขา ยกให้ขึ้นจ้ะ ยกขึ้นมา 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 เยี่ยมมาก สี่ ห้า เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดนะ หน้าท้องนะ ฝึกเขมวตลอดเวลาจะทำให้เรามีซิกแพคได้นะคะ พยายามเขมวทำให้บุคลิกของเราดีด้วยนะ เยี่ยมมากค่ะ ออกกำลังกายง่ายๆแบบนี้บนเตียงตื่นเช้ามา ใครก็ทำได้ให้ร่างกายของเราเนี่ย โอ้โห เลือดสูบฉีดหน่อยก่อนออกไปทำงาน ขออีกห้าครั้งค่ะ เยี่ยมมาก มา ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง อ่ะคราวนี้เราดึงเข่าขึ้นมาโหแบบนอนคุดคู้เลยยังไม่ตื่นใช่ไหมคะเตะเท้ามาด้านหน้าล็อกหัวเข่าไว้เตะขึ้นลงแบบนี้ล็อกขาส่วนบนนิ่งๆเตะแต่ขาส่วนล่าง ช่วงน่องของเราเตะขึ้นมาเลยขอสิบครั้งอ่ะ สามท่านี้บริหารในส่วนของต้นขาเช่นเดียวกันล็อกต้นขาส่วนบนนิ่งๆห้า สี่เยี่ยมค่ะสามทำตามได้เลยสอง และหนึ่งเปลี่ยนข้างค่ะ เหมือนเดิมเลย นะคะให้ลำตัวตั้งฉากแบบนี้เตะขึ้นมาค่ะ ล็อกหัวเข่านิ่งๆล็อกหัวเข่านิ่งๆนะคะล็อกขาส่วนบนนิ่งๆเตะขึ้นสูงๆนะคะใช้น่องของเรานะปลายเท้าแกว่งส่วนล่างเตะขึ้นมาแล้วล็อกสะโพกส่วนบนขาส่วนบนล็อกนิ่งๆท่านี้ช่วย firm กระชับก้นโอ้ยส่วนต้นขาของเราขออีกสามครั้งสามเยี่ยม สอง และหนึ่ง อ่ะยืดค่ะ เอาเท้านะคะวางบนหัวเข่าดึงเข้ามาชิดอก จากนั้นเปลี่ยนข้าง ดึงเข่าชิดอกยอดเยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมากสำหรับเช้าวันนี้ออกกำลังกายลดต้นขาบนเตียงง่ายๆกับครูซาร่าค่ะมาออกกำลังกายสุขภาพดีแข็งแรงมีพลังไปด้วยกันยามเช้ากับรายการ Morning Fit with Zara ค่ะแล้วพบกันในครั้งถัดไปค่ะ